เอาละค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็มาเจอกับเจเอง Channel กันอีกแล้วเช่นเคยนะคะแกค่ะกับวันนี้เราอยู่กันในเกมของ Dragon Raja นั่นเองค่ะแก จะบอกว่าตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟของ EU เนาะแกเนาะเจ๊ก็มีข่าวดีมาบอกอีกแล้วว่าตอนนี้ Dragon Raja เซิร์ฟ SEA จะเปิด CBT อีกรอบนึงแล้วนะอีหอยไม่รู้ว่าจะเปิดอะไรนักหนานางจะ CBT อีกแล้วหอยรอดเอาเหอะก็ให้เวลานางนิดนึงนะคะแกให้เวลานางแบบ พัฒนาปรับปรุงเนาะดีกว่าเปิดออกมาแล้วมีแต่ bug อะไรอย่างเงี้ยก็อดใจรอกันอีกนิดนึงนะคะแกขาวันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟ EU นะคะแกเดี๋ยวเจ๊กินข้าวแป๊บหนึ่ง แป๊บนึงนะให้ของขวัญนางก่อนรู้สึกว่านางจะเครียดนะคะให้ของขวัญอ่ะ เห็นอะไรแปลกไปในตัวเจ๊บ้างไหมเอ่ยโอ้วันนี้เจ๊มีท่าทางที่แปลกไปนะคะแกขาอ๋อไม่ต้องตกใจนะคะแกวันนี้เจ๊จะพามาดู patch อัปเดตใหม่ของ EU นั่นเองค่ะแกขาก็คือมันอัปเดตมาได้ประมาณ 2-3 วันแล้วแหละแต่เพิ่งว่างมาทำคลิปไงคิวเยอะก็แบบนี้อ่ะนั่งทำไมเนี่ย ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวอย่าเพิ่งขี้เกียจ อีหอยหลอด นี่อัดวิดีโออยู่นะนางจะขี้เกียจอะไรนักหนาคะอ่ะก็ patch ตอนนี้นะคะแกขาก็จะมีในเรื่องของบ้านมีบ้านมามีระบบบ้านนะคะเหมือน The Sims เลยแกแล้วก็มีระบบของเขาเรียกว่าเป็นคลาสใหม่นั่นเองค่ะแกขาคล้ายๆกับเป็นคลาสกังฟูอะไรอย่างนี้นะคะแกอ่ะเดี๋ยวเจ๊ ขออนุญาตแป๊บนึงนะเก็บของก่อนอะไรก็ไม่รู้อุ๊ยได้ที่ย้อมสีด้วยฮัลโหลอุ๊ยดีได้ที่ย้อมสี10อันเลยอ่ะกิจกรรมดีมากค่ะคุณผู้ชมอ่ะ ก่อนอื่นนะคะเราจะพาไปดูคลาสกันเลยดีกว่าค่ะแกค่ะ สำหรับคลาสที่เจ๊อยู่นี้นะคะแกเป็นคลาสหมัดค่ะแกขานางเนี่ยจะออกมาพร้อมกับ summon ที่เป็นหุ่นยนต์นั่นเองค่ะแกดูสิเวลาเราต่อสู้นะคะอีหุ่นยนต์ตัวเนี้ยมันจะช่วยเรายิงด้วยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดู skill นางคร่าวๆกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับ skill ของตัวนี้นั่นเองค่ะแก เริ่มกันเลยนะคะสำหรับ skill ตัวนี้เนี่ยจะมี2 part นะคะแกขานั่นก็คือ part ของกังฟูนะคะเป็น part ที่ตัวละครของเราโจมตีด้วยความเป็นกายภาพนะคะแกขา กับอีก part หนึ่งเป็น part ของหุ่นยนต์นะคะแกก็คือจะใช้ skill ของหุ่นยนต์มาช่วยต่อสู้นั่นเองค่ะแก เลิศเนาะ มาดู part ฝั่งซ้ายมั่งดีกว่าฝั่งซ้ายเนี่ยนะคะแกขามันก็จะมี skill ลักษณะแบบนี้เริ่มจาก skill แรกก่อน skill นี้จะเป็น skill เตะค่ะแก ส่วน skill ที่2นะคะแก skill นี้จะเป็นการสไลด์หาศัตรูเพื่อให้ศัตรูล้มลงค่ะแกขา เดี๋ยวเราพูดเรื่อง combo ทีหลังเนาะ ส่วน skill ปกติของนางนะคะแกก็จะเป็น skill ต่อยนะคะแกขามาดู skill นี้บ้าง skill นี้เป็นแบบปล่อยแบบบูเคน นี่เหมือนริวอะไรอย่างนี้นะคะแกขา ก็ประมาณนี้เนาะส่วน skill นี้เป็น skill buff นะเจ๊ยังไม่ได้แปลว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้างนะแต่ก็เหมือนกับ buff หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ damage ในเรื่องของ attack speed นะคะแกที่เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะแกขาแล้วก็มี critical หรือเปล่าอันนี้เจ๊ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแกแต่ว่าการโจมตีของนางเนี่ยจะเป็นการโจมตีที่ใช้ธาตุในส่วนของธาตุสายฟ้าและเป็นการโจมตีของกายภาพอ๋อเพราะฉะนั้นเวลาเราอัด rune อัด core ลงไปเนี่ยก็เน้นในส่วนของธาตุสายฟ้าเน้นในส่วนของกายภาพก็น่าจะเพิ่ม damage ให้ตัวนี้ได้มากขึ้นนั่นเองค่ะแกโอ้ มาดู skill part ของหุ่นยนต์บ้างดีกว่าค่ะ skill แรก skill นี้เป็นการยิงปราปิโดปุ๊บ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  ปุ๊บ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 เลิศเวอร์เห็นไหม ส่วน skill ที่2 skill นี้นั้นจะกางโล่นะคะรับความเสียหายแทนเราอะไรอย่างนี้นะแกเนาะก็ช่วยลดความเสียหายที่เข้ามาได้ในระดับหนึ่ง ส่วน skill นี้เป็น skill สไลด์ ทำให้ศัตรูล้มลงเหมือนกันนะคะแกขาสามารถใช้คู่กับ combo สไลด์ของเราได้ skill ต่อไปอุ้ย skill เยอะมากอีหอยลอด นี่ ยิง beam เหมือนสายปืนเลยคุณผู้ชมเลิศมาก แล้วก็ skill สุดท้ายคือ skill แปลงร่างอันนี้เราค่อยว่ากันนะคะแกขาทีนี้ ลูกเล่นต่อไปของนางเนี่ยนั่นก็คือว่าเวลาที่นางต่อสู้เนี่ยมันจะมี skill ที่เป็น skill หมัดกับ skill เตะใช่ไหมคะแกถ้าเรากดเป็น combo มันก็จะมีท่าใหม่มาด้วยนะคะซึ่งท่าใหม่เนี่ยเราจะดูที่ด้านล่างนะคะเป็น4แถวล่างนี้นั่นเอง ดู combo แรกเห็นสัญลักษณ์ที่ด้านซ้ายมือไหมคะแล้วก็เห็นด้านล่างที่เป็นในกรอบอธิบาย skill จะมี combo อยู่เห็นไหมคะแก combo แรกเนี่ยสามารถกดหมัดโจมตี3ครั้งนะคะแกขาหรือกดหมัดกดเตะแล้วก็กดหมัดอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะเป็นการผลักไปข้างหน้า1 2 3ปุ๊บเห็นไหม1 2 3ปุ๊บเห็นไหม ส่วน combo ที่2เนี่ยจะเป็น combo เตะรัวๆนะคะแกก็คือกดหมัด2ครั้งแล้วกดเตะ1ครั้งกดหมัด1ครั้งกดเตะ2ครั้งหรือกดสไลด์แล้วก็กดเตะนะคะแกขา ประมาณนี้ นี่ก็ประมาณนี้ปึ๊บ ปึ๊บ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 เห็นไหมมันก็จะเป็นท่าของนางออกมานะคะแกขา ส่วน combo ที่3นะคะแก combo นี้นั้นจะใช้เตะ2ครั้งแล้วก็หมัดครั้งหนึ่งเหรอ บึ้ม มันก็จะเป็นการอัดกระแทกไปข้างหน้าบึ้มอย่างนี้นะคะแก เลิศด้า เห็นไหมมันจะเป็นเตะ1ครั้งหมัด2ครั้งเตะ2ครั้งหมัด1ครั้งหรือว่าสไลด์แล้วก็หมัดก็เป็นเหมือนกันนะคะแกขา ต่อไป skill สุดท้ายคือ skill เตะขึ้น skill นี้เนี่ยจะเป็นการใช้ combo แบบเตะ3ครั้งนะคะ เตะ3ครั้งหรือเตะหมัดเตะนะคะก็จะกลายเป็น combo ที่แบบว่า เตะขึ้นนะคะเดี๋ยวเจ๊เตะให้ดูก็แล้วกันมันไม่โหลดวิดีโออีกละ 1 2อ้ายกดผิดเอาใหม่นะคะ1 2แล้วก็3เห็นไหมจะเตะขึ้นเห็นปะ เป็น1 2โอ้ยไม่ใช่อ่ะยากมากเอาใหม่ ต้องจบด้วยท่าไหนเนี่ย เตะมาเตะก็ประมาณนี้นะคะแกขามันก็ต้องค่อนข้างที่จะจำนิดนึงนะคะแกโดยส่วนตัวเนี่ยเจ๊ไม่ค่อยชอบคลาสอะไรที่มันเป็นลักษณะแบบนี้เวลาเล่นเกมอ่ะคือทุกเกมเดี๋ยวนี้มันจะมีคลาสแบบนี้อยู่เจ๊มีความรู้สึกว่าขี้เกียจจำอ่ะนึกออกปะเพราะว่า combo มันค่อนข้างที่จะ fix เจ๊ชอบแบบ skill แบบพวก assassin อ่ะคือแบบกดเลยกดใช้เลยแล้วก็แบบ bind combo เอาว่าจะอันไหนต่ออันไหนไงแกแต่อันเนี้ยถ้าเราจะเตะรัวเราต้องกด3ครั้ง2ครั้ง3ครั้งก่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเจ๊คิดว่ามันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงนะคะแกแต่เจ๊มีความชอบความเขาเรียกว่า damage ของนางอะแรงมากตะกี้เราไปลงบอสมานะคะแกคือ damage แบบเยี่ยวมากเตะ2ทีคือบอสแหกแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือดีมากแก ทีนี้มาอธิบายใน part ของหุ่นยนต์กันบ้างดีกว่าแก ทุกครั้งที่เราใช้ skill นะคะแกไม่ว่าจะโดนหรือไม่โดนนะคะสังเกตดูด้านบนของ skill จะมีเกจขึ้นมาเห็นไหมคะที่เป็นเปอร์เซ็นต์12 13 14 15 16 17 18เห็นไหม เราก็ต่อยไปเรื่อยๆนะคะพอเกจครบ100ปุ๊บเราจะสามารถ combo กับหุ่นยนต์ได้ทันทีโดยเราจะเข้าไปอยู่ในตัวหุ่นยนต์นั่นเองค่ะแกเดี๋ยวเจ๊เก็บเกจก่อนนะคะเตะมั่วๆก่อน เมื่อเราเก็บเกจครบแล้วมันจะเขียนคำว่า merging นะคะที่แปลว่าการรวมอะไรอย่างนี้เนาะแกเนาะเราก็ฟิวชั่นกันเลยโดยกดที่คำว่า merging นะคะปึ๊บ เห็นไหมมันก็จะมี HP ของการเป็นร่างหุ่นยนต์อยู่นะคะแกจะอยู่ประมาณ20วินะคะในระหว่างนี้เราจะสามารถใช้ skill อะไรก็ได้นะคะแกหรือว่าจะสู้โดยใช้หุ่นยนต์ก็ได้นะคะน่าจะอยู่ประมาณ10วินะเจไม่แน่ใจว่าเราจะเก็บ stack พวกนี้เพิ่มได้หรือเปล่าในระหว่างที่เราอยู่หุ่นยนต์ พอเราหมดปุ๊บเราก็จะกลับมาร่างเดิมนะคะแกปึ๊บอย่างนี้นั่นเองค่ะแกคะ ทีนี้มาดู skill หน้า2กันบ้าง skill หน้าที่2เนี่ยเป็น skill ที่แบบว่า ใช้ให้หุ่นยนต์ใช้ skill ในการช่วยเราต่อสู้นะคะแกแต่จะมีเงื่อนไขว่า skill ตัวนี้เนี่ยเวลาเรากดปุ๊บเนี่ย skill อื่นมันจะนับ cooldown รวมกันทันทีแบบนี้ เห็นไหม กดเปิดเกราะปุ๊บ skill อื่นจะ cooldown ทันทีเห็นไหม มันก็จะนานๆใช้ทีหนึ่งเนาะจะไม่สามารถใช้แบบเบิ้ลได้อะไรอย่างนี้นะคะแกค่ะก็ต้องวางแผนนิดนึงนะว่าจะให้ หุ่นยนต์เนี่ยช่วยโจมตีในจังหวะไหนนะคะในขณะที่เราเนี่ยยังไม่สามารถ merge กับหุ่นยนต์ได้นั่นเองค่ะแก ก็มีความเป็นคลาสที่มีความ งุนงงอ่ะเอาจริงๆต้องเล่นแล้วใจเย็นแต่ต้องเล่นเป็น step เป็นคลาสที่ต้องใช้ step ในตัวเรียกว่าอย่างนั้นเถอะแต่ถ้ามี step ในตัวค่อนข้างที่จะโอเคแล้วอะ รอดแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะคลาสนี้เล่นยังไงก็มันบอกเลยนะคะแต่เจ๊ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะ ทีนี้เวลาเปลี่ยนคลาสนี้เนี่ยคลาสนี้รู้สึกว่าจะไม่สามารถทำการสร้างตัวละครได้เลยนะคือเข้าเกมปุ๊บสร้างตัวละครคลาสนี้เลยเหมือนนางจะไม่ให้สร้างนะคะแกนางจะให้เราไปเปลี่ยนอาชีพเอานั่นเองค่ะ เจ๊จะพาทุกคนไปเปลี่ยนอาชีพนะคะก็จะอยู่ที่เมืองนี้นะคะ Castle College นี่เลยนะคะกดเข้าไปเลยที่ Castle College แล้วก็เลือกที่ Class Transfer ตรงด้านขวามือนะคะจะมีรายชื่อ NPC อยู่อันแรกเลย Class Transfer นะคะไปเลยค่ะ ก็จะเป็นเมืองนี้นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็จะอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะคุณผู้ชมค่ะจะยืนหัวโดอยู่ตรงนี้นะคะแก กดลงไปก่อนนะคะเราก็คุยกับนางเลยนะคะแกจะใช้ประมาณ 300,000 300,000 หรือ 350,000 นี่แหละจำไม่ได้นะคะแกก็อยู่ประมาณช่วงนี้แหละแกในการเปลี่ยนคลาสนะแกนะมันก็จะมีการย้ายคลาสขึ้นมานะคะซึ่งมันจะย้ายของให้เราด้วยย้ายอุปกรณ์ให้เราด้วยนะคะแก แต่ว่านางจะไม่ได้ย้ายค่าให้เรานึกออกปะเช่นเรามีค่าโจมตีหลักที่เป็น magic เป็นค่าโจมตีเวทอย่างเงี้ยพอเราย้ายมาอยู่คลาส fighter เราก็อาจจะเป็นค่าเวทอยู่เหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะย้ายคลาสตัวเนี้ยแล้วมาอยู่เป็นหมัดเนี่ยเจแนะนำว่าให้ย้ายคลาสจากคลาสที่เป็นคลาสกายภาพน่าจะดีกว่าอันนี้ในความคิดของเจนะ ก็จะสามารถปลดล็อกได้นะคะจะอยู่อันสุดท้ายเนาะแกเนาะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราจะปลดล็อกคลาสที่2ที่3เนี่ยค่าปลดมันก็จะแพงขึ้นนะคะจาก 300,000 เป็น 900,000 เห็นไหมมันก็จะแพงขึ้นแต่คลาสไหนที่เราปลดแล้วเนี่ยเราสามารถสลับกลับมาได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนั่นเองค่ะแกคือเลิศมากอ่ะคือตัวเดียวสามารถปลดได้หมดเลยเอาจริงๆนะแล้วก็มาสลับเล่นเอาแต่ว่าอาจจะหาของแบบงงๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นสายกายภาพแล้วปลดของกายภาพหมดเลยก็ได้เล่นเวทก็ปลดเวทหมดเลยก็ได้ก็น่าจะรอดอยู่นะคุณผู้ชมค่ะเอาละค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเกี่ยวกับคลาสใหม่ที่เข้ามานั่นเองค่ะคุณผู้ชมโดยรวมเนี่ย damage มันหนักมากคุณผู้ชมแต่ว่าเขาเรียกว่า movement ด้วยความที่เกมนี้มันเป็นเกม action แต่ว่าความ action ของนางยังไม่ค่อยแบบ ยังไม่สุดอะนึกออกปะยังไม่สามารถแบบกลิ้งตีกลิ้งตีอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นก็ยังเป็นการยืนและปล่อย skill อยู่ในบางช่วง skill เพราะฉะนั้นเนี่ยคลาสหมัดก็ค่อนข้างที่จะ มีความเล่นยากนิดนึงแล้วก็มีความลำใหญ่นิดนึงอ่ะแกอ่ะ frame rate กูตกอีกแล้วนะคะอ่ะทีนี้ต่อไปนะคะช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้วค่ะเราไปซื้อบ้านกันเลยคุณผู้ชมว้ายดีใจมากคุณผู้ชมค่ะไป สังเกตดูตรงเมนูด้านขวามือของเจ๊นะคะแกค่ะมันจะมีไอคอนขึ้นมาอยู่นะคะโอ้ยอย่าตีกันสิหอยหุ่นยนต์กับโอ้ย มันจะมีคำว่า home อยู่เห็นไหมเป็นเมนู home กดเข้าไปปุ๊บ ก็จะเป็น Market นะคะเราก็กดเข้าไปเพื่อซื้อบ้านได้เลยค่ะเมื่อกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยนางจะมี3ทำเลให้เราเลือกค่ะแกก็คือเป็น3เมืองนั่นแหละว่าจะเมืองไหนนะคะมีเมืองชิซูรุนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นเมืองที่ตัวพระเอกกับนางเอกมันไปเที่ยวกันอะที่มันจะเป็นทะเลนึกออกปะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูก็ได้อันนี้คือเป็นโตเกียวเป็นเมืองโตเกียวที่เป็นเมืองกลางคืนนะคะแก อ่ะไปดูเมืองชิซูรุก่อนเราไปหาทำเลกันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ ฉันอยากได้บ้านที่ดูแบบสงบอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นบ้านของเมืองนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเราเวลาเราปลูกบ้านที่เมืองนี้เราก็จะได้บรรยากาศของเมืองนี้ไปอะไรอย่างนี้เนาะ มันก็จะไปหา NPC ที่ขายบ้านนะคะเป็นอาซอ ปึ๊บ อ่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นเมืองนี้นี่เองนะคะแก เมื่อกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราก็กด purchase home นะคะแก ปึ๊บ ทีนี้เนี่ยนางก็จะบอกว่าตอนนี้นะคะ มีขายอยู่ทั้งหมด ตรงคำว่าเซลล์ 268/400 ก็คือมีขายทั้งหมด 400 หลังนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือเหลืออีก 268 หลังอะไรอย่างนี้เหรอ เจ๊ไม่แน่ใจว่ามันคือเหลือหรือมันยังคือแบบขายออกไปแล้ว 268 หลัง หรือว่าเหลืออีก 268 หลัง อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแก นะแล้วก็เราก็จะสามารถเลือกเขาเรียกว่าเลือกเป็นแบบบ้านเลขที่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ บ้านเลขที่ 129 132 134 136 อะไรเงี้ยเหมือนซื้อหวย 140 142 ใครชอบเลขไหนก็มาจับจองกันได้ สามารถใช้ได้ทั้งเพชรและก็เหรียญทองนะคะ แต่เจ๊ยังไม่รู้ว่าความต่างระหว่างการซื้อเพชรกับเหรียญทองเนี่ยมันต่างกันยังไงเนาะ แต่เหมือนกับมันจะแนะนำให้เป็นซื้อเหรียญทองมากกว่า ซึ่งเงินหายากมาก เจ๊เอาเหรียญทองไปแบบ ไปปูหมดแล้วอะ มันสามารถแปลงค่าได้ไหมอะเดี๋ยวเจ๊ลองดูกันนะคะ อ๋อโอเคแปลงได้อ่ะเดี๋ยวค่อยมาแปลงค่าเงินกัน ส่วนด้านซ้ายมือที่เจ๊กดเลือกอยู่ตรงนี้นะคะแก มันคือทำเลค่ะคุณผู้ชมขา ก็คือว่ามันจะเป็นทำเลเราจะปลูกบ้านตรงทำเลไหนของเมืองนั่นเองค่ะแกขา อย่างเช่นเราก็กดเข้าไปอ่ะเราจำชื่อไว้นะ มีแฟงอะไรเนี่ยแฟงซันเรดเรดเลฟ อะไรเงี้ยก็จะมีอ่ะเราก็กดมาที่ location นะคะ ถ้าเจ๊อธิบายไวไปก็คอมเมนต์บอกได้นะ เวลาเจ๊ทำไกด์ช่วงนี้เจ๊จะติดอารมณ์แบบชอบแรปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นวันเดอร์เฟมแรปเก่งเวอร์ อ่ะเราจะเห็นคำว่า location เห็นไหมคะแกอยู่ด้านบนสุดเลยเราก็กด location ไปเลยค่ะปึ๊บ เนี่ยมันก็จะโชว์ทำเลเห็นไหมคะ แต่ละทำเลมันก็จะมีชื่อของนางอยู่เห็นไหม เราก็สามารถเลือกได้นะคะอ่ะเราก็อยากจะไปดูแบบอากิบารุตรงนี้แล้วกันอากิบารุอ่ะ ไปที่อากิบารุไม่ได้เหรอ งั้นเราไปตรงไหนดีล่ะ งั้นก็ไปที่ Red Left อ่ะ Red Left ตรงนี้แล้วกันนะคะ มันบอกว่าไม่สามารถไป map ที่แบบแตกต่างกันได้ Unable Location ไม่เป็นไรแล้วกันนะ ก็ดูจากแผนที่ไปก่อนก็แล้วกันนะคะแก เมื่อคืนฉันยังดูได้เลยงงว่า มันก็จะเป็นตำแหน่งของเมืองอะไรเงี้ยเราก็เดินไปดูได้แล้วกันนะคะ ว่าเนี่ยเราจะอยู่ตรงไหนเห็นไหมแก เนี่ย เห็นไหม มันก็จะอยู่ตามตำแหน่งของต่างๆของเมือง เราก็สามารถเลือกซื้อได้นะคะ ว่าเราจะเอาตำแหน่งเมืองตรงไหนของเมืองนะคะ แล้วก็เลือกบ้านเลขที่อีกรอบหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ แก อันนี้คือบ้านที่คนซื้อไปแล้วเห็นไหมมีคนอยู่แล้วเห็นไหมเราสามารถไปเยี่ยมได้ไหมอ่ะหรือว่าเราต้องเป็นเพื่อนก่อน อันนี้คือ on sale ก็คือที่กำลังขายอยู่ในขณะนี้ sold out คือขายไปแล้วอ๋อ ก็มานี้นะคะอ่ะแต่ละเมืองก็จะมีจำนวนบ้านที่ถูกขายออกไม่เท่ากันอะไรอย่างนี้เนาะไป ทีนี้เวลาเราจะดูว่าบ้านที่เราจะซื้อเป็นยังไง ทุกบ้านเนี่ยทำเลจะ พื้นที่ข้างในรูปร่างของบ้านจะเหมือนกันหมดนะคะ เราสามารถดูที่วิดีโอด้านบนได้นางจะบอกว่า บ้านหลังเนี้ยคือทำเลแบบรูปร่างบ้านแบบไหน ลักษณะบ้านด้านในด้านนอกเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม อ๋อเห็นไหมเห็นไหมอ๋อสวยเนาะแต่เจ๊ไม่ค่อยชอบอะมันกว้างเกินไปนะคะแกค่ะมันมีคนมาข่มขืนเราได้นะคะมันน่ากลัวค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไป อันนี้อันที่สองคือโตเกียว เราไปดูบ้านแต่ละหลังก่อนดีกว่า ถ้าเร็วไปก็คอมเมนต์บอกได้นะ <laughs> มีความตื่นเต้นไงคือแบบคอนเทนต์บ้านมาแล้วนะคะมันคือ The Sims นะคะ อันนี้จะเป็นแบบอุ้ยหลังนี้ก็บ้านหลังนี้ก็ใหญ่อะ โหใหญ่มากดูกำแพงบ้านสีดอกใหญ่เวอร์ อุ้ยข้างในคือแบบ โอ้ยไม่เอาฉันอยากได้หลังเล็กๆอ่ะฉันไปเล็งไว้บ้านของเมืองนี้แก นี่อนาคตมันอาจจะมีเมืองอื่นออกมาอีกด้วยก็ได้นะแกนะ ต้องรีบซื้อเดี๋ยวหมดนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่ฉันจะเอาเมืองนี้เมืองนี้คือสถานที่ท่องเที่ยวสวยมากนะคะแล้วมาวันฝนตกด้วยเดี๋ยวฟ้าผ่ากูอีก นี่นะคะแกนี่จะเป็นอย่างนี้เห็นไหม บ้านก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นบ้านเล็กๆก็ไม่ได้แบบดูแบบกว้างมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็โอเคอยู่นะ พอแบบแคบๆอยู่ได้เห็นไหมเจ๊ว่ามันรู้สึกแบบบ้านมันไม่ได้ใหญ่มากอะเดี๋ยวเจ๊หาทำเลแป๊บนึงนะคะแก เอาทำเลตรงไหนดีล่ะ location ก่อนนะคะ ตรงนี้ได้ไหม เนี่ยตรงนี้ไปได้เห็นปะทำไมที่อื่นไปไม่ได้เนี่ยเราก็เดินมาสำรวจ location ได้ เห็นไหม อ่ะก็จะเป็นโซนนี้อันนี้คืออีกหนึ่งโซนเห็นไหมก็จะเป็นประมาณตรงนี้อะไรเงี้ยนะคะแกอ่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการซื้อบ้านเนี่ยเราก็จะทำการบินไปรอบๆก่อนนะคะเพื่อเราจะไปดูว่าเราอยากได้จุดตรงไหนนะคะแกมันจะมีจุดหนึ่งที่มันจะเป็นแบบออกไปข้างบนได้ไปเที่ยวป่าได้อะไรอย่างนี้เดี๋ยวเจ๊หาก่อนนะ อันนี้อยู่ดีๆก็เป็น red zone คืออะไรอ่ะอันนี้เจ๊ไม่เข้าใจเหมือนกัน ตรงนี้ที่มันติดศาลเจ้าอ๋ออยู่ตรงนี้ไงเนี่ยเจ๊จะตรงนี้ ทำเลตรงนี้ก็คือมันจะเป็นศาลเจ้ามันจะเป็นศาลเจ้าที่พระเอกกับนางเอกมาเที่ยวกันตรงนี้นะคะแล้วเราก็มาเป็นตัวประกอบดูเขาแบบสวีทกันถ้าใครทำ quest เนื้อเรื่องมาถึงช่วงนี้ก็จะแบบ get ว่ามึงมาเที่ยวแบบสวีทกันเอากูมาทำไมก็ไม่รู้นะคะงงเวอร์ตรงนี้เนี่ยที่พระนางเขามาแบบชมเมืองกันอะไรเงี้ยนึกออกปะ อยากได้โซนใกล้ๆโซนเนี้ยเดี๋ยวเจ๊ขอดูทำเลก่อนนะคะ เราจะจำไว้นะคะอ่ะเราจะอยู่ตำแหน่งนี้นะเราจะจำไว้เพราะฉะนั้นเราไปหา NPC เพื่อซื้อบ้านกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ไป ปึ๊บ อ่ะ ขอซื้อบ้านหน่อยค่ะ เอา2 โล 20นะคะโลละเท่าไหร่คะ โอ้ยไม่มีบ้านติดศาลเจ้าเลยอ่ะถ้ามีติดศาลเจ้าก็น่าจะเป็นหลังสีชมพูนะคะ บ้านสีชมพูหลังนี้ทูซูรุอันนี้ อ่ะก็เป็นอันนี้นะคะหาบ้านเลขที่แป๊บหนึ่งเนาะเจ๊เป็นคนชอบเลข5เจ๊จะเอาบ้านไม่มีเลขที่55มันแย่มากคุณผู้ชมบ้านเลขที่50ก็ไม่มีเหรอ มี54ไม่มี55ใครซื้อ55ไปใจร้ายมากเลยงั้นฉันเอาบ้านเลขที่50ก็แล้วกันแกอะเอาหลังนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะซื้อแบบมันยังมีแบบ basic 498เพชรแล้วก็แบบ extra 500,000นะคะเราจะเอา500,000แล้วกันเนาะ200เพชรฟ้าเนี่ยแลกได้เท่าไหร่อ่ะแลกได้200,000เหรอ เพราะฉะนั้นเราก็เอาสักประมาณ500เพชรฟ้าแล้วกัน แลกไปเลย500เพชรฟ้าได้500,000พอดีอ่ะแลกไปเลยจ้าอ่ะตังพอแล้วนะจ๊ะอ่ะซื้อได้ไหม นี่ซื้อเลยค่ะ purchase เรียบร้อยหอยได้บ้านแล้ว How's your birthday ชื่อตัวละครเจคือ birthday นะคะในเซิร์ฟ EU สามารถ add เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้นะคะแก อันนี้คืออะไรมีบาร์โค้ดด้วยอ่ะ คือเลิศมาก Chat Channel นี่คืออะไรอ่ะอ๋อเป็นการแชร์บ้านว่าฉันมีบ้านอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเหรอ แล้วยังไงต่อกดเข้าบ้านเลยนะคะ Ali Home อันนี้จะเป็นบ้านของ NPC ที่เราสามารถเข้าไปแบบเยี่ยมชมได้นะคะแก แล้วก็ Friend ตรงนี้จะเป็นบ้านของเพื่อนที่เรา add ไว้อ่ะอันนี้เป็นบ้านของคนในคลับในกิลด์ที่เราสามารถเข้าไปเยี่ยมได้นะคะแกขา Leaderboard Leaderboard นี้จะเป็นเกี่ยวกับพวก เป็น rank บ้านอะไรอย่างนี้เหรอ อ๋อโอเค I see อ่ะค่ะแก Certificate นี่คืออะไร Community Home อ่ะเดี๋ยวเจ๊กด Community ก่อนนะคะ อ๋อ อันนี้ก็คือแบบเป็นในหมู่บ้านของเราในละแวกบ้านเรามีใครอยู่ตรงไหนบ้านเลขที่เท่าไหร่บ้างอะไรอย่างเงี้ย นี่ไง อ๋อไปเยี่ยมบ้านเพื่อนได้โอ้ยดี อุ้ยข้างบนคือหนาแน่นเวอร์ แล้วบ้านฉันอยู่ไหนเนี่ย บ้านฉันออกมาอยู่ข้างนอกคนเดียว อยู่แบบเหงาๆข้างล่างนะคะ งงมากเลยค่ะ เราต้องเข้าไปในบ้านก่อนไปทำความสะอาดบ้านนะคะแกอะ Community Certificate นี่คือ อันนี้คือเป็นนามบัตรของบ้านเรานะคะ ต่อไปคือเมนู Home อันนี้คือเล่นทีละเมนูไปเลยเนาะ สนุกมาก มันไม่ใช่เกม MMO ทุกคน เธอ มันคือ The Sim นี่คือบ้านของเรา เฮ้ย บ้านฉัน แล้วนี่คือเมืองฮัลโหลแล้วประตูออกหน้าบ้านตรงไหนอะออกหน้าบ้านไม่ได้เหรอ ต้องกด leave home ต้องกด leave ข้างล่างออกไปอะเฮ้ย ออกไปเดินข้างนอกไม่ได้อะโซเสียใจเวอร์เหมือน The Sim เลยเธอ ฉันจะสร้างสระว่ายน้ำตรงเนี้ย มันสามารถทำอะไรได้บ้างอะคุณผู้ชม Detail อันนี้เป็นแบบ รายละเอียด clean line คืออะไรอะ clean up เหรอ clean rate อันนี้คือเป็นการจ้างเหรอ จ้างทำความสะอาดเหรอ report diff อันนี้เหรอ exec claim อ๋อ เป็นรางวัลอะไรอย่างนี้เหรอ อ๋อ ได้รางวัลด้วยเหรอ เออ งง <laughs> เออ งง เออ งงดีเหมือนกัน อะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมค่ะ ช่างมันเถอะ เข้าบ้านดีกว่า คุณผู้ชม แกหาว่าบาปไปบ้านใหญ่อยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม ฉันเห็นใน teaser มันโอ้ยมีเตียงด้วยแล้วเราต้องนอนได้ไหมแต่ที่เตียง อ้าวหลับเลยโหยสามารถนอนได้แล้วก็เป็นเช้าวันใหม่แล้วเราก็ได้ energy ได้ทุกอย่างเพิ่มขึ้นมาแบบ เออฟินมากอะ เออคือดี นั่งได้ไหม โอ้ยเธอมันคือ The Sims อะเธอมันสามารถทำอะไรทุกอย่างได้แบบ ในบ้านได้ด้วยถ้าเรามีเฟอร์นิเจอร์เยอะๆมันน่าจะสนุกเนาะทำอาหารได้อะไรอย่างนี้นะคะแกนี่ถ้ายิ่งเล่นเซิร์ฟ SEA และพิมพ์ภาษาไทยได้นะแกคือมีเพื่อนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ นางบอกว่าให้เรา tap edit to start building your home นะคะก็กดที่คำว่า edit ข้างล่างเพื่อที่จะเริ่มต้นในการ ตกแต่งสร้างบ้านของเราอะไรอย่างเงี้ย เจ๊เดินหาห้องน้ำก่อน นี่ห้องอะไรอะห้องเยอะมากอีหอยหลอดนางให้ห้องเราแบบเยอะเกินไปไหมอะประตูเยอะมากอะกูจะหลงไหม อันนี้อะไรอะอุ๊ยอันนี้ห้องน้ำคุณผู้ชมไปเยี่ยวได้ ฉันเห็นของเพื่อนมีห้องอาบน้ำด้วยแต่ของฉันไม่มีอะ เยี่ยวแป๊บ เลิศมากแก งานมโนฉันมาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ เฮ้ยมีความสุขในการเล่นมากอะสนุกบอกเลย เล่นเกมอะไรก็สนุก มันเขาจะบอกว่าเจ๊บางเกมเห็นเจ๊เล่นแบบสนุกมากเลยอะทำไมหนูมาเล่นเองมันไม่สนุกคะหนูลูกการเล่นเกมเนี่ยมันคือเกมมันก็คือจินตนาการอย่างหนึ่งนะคะถ้าเล่นแล้วมันมีจินตนาการมันก็สนุกนะคะแกถ้าเล่นแล้วไม่มีความมโนเล่นแบบอะไรวะอะไรเงี้ยก็จะแบบ อะไรอะ เฮ้ยอาบน้ำได้ด้วยแกฉันจะสร้างตัวละครผู้ชายมาฉันจะให้นางมาอาบน้ำทุกวันเลยคุณผู้ชมอุ้ย แกเราต้องซื้อชุดว่ายน้ำแบบน่ารักน่ารักให้นางใส่นะแกเพื่อที่ให้เราจะได้มาดูนางอาบน้ำได้อะไรอย่างนี้นะคะสำหรับสายหื่น ไอ้ดอกไม่เปลี่ยนชุดให้กูล่ะอ่ะ นางไม่เปลี่ยนชุดให้เราอ่ะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกก่อนละกันเนาะข้างในบ้านรู้สึกแบบไม่ค่อยชอบสีสไตล์ของบ้านเลยอ่ะมันดูไม่ค่อยแบบ เราสามารถเปลี่ยนได้ไหม กดที่ edit home โอ้ยเลิศมากย่อยเลิศมันคือ The Sim ค่ะคุณผู้ชมค่ะอันมันจะมีตังนี้ด้วยนะตังนี้ได้มาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะคุณผู้ชมตะกี้มันก็ไม่มีบอกอ่ะแต่เหมือนกับเราทำความสะอาดบ้านเราทำ quest อะไรสักอย่างเราจะได้ตังนี้มานะคะแก ก็ใครรู้ว่าตังแบงค์สีเขียวไว้ซื้อของในบ้านเนี่ยหายังไงก็คอมเมนต์บอกด้วยเนาะก็จะซื้อได้หลายอย่างนะใช้เงินในเกมซื้อใช้เพชรซื้ออะไรอย่างเงี้ยใช้ได้หมดเลยนะคุณผู้ชมค่ะงานจนมาแล้วค่ะ อันนี้คือกระเบื้องอ่ะคุณผู้ชม wallpaper floor อันนี้ floor นี่เป็นพื้นนะคะ อันนี้ floor อันนี้ wallpaper ติดผนังโอ้ยเลิศ อันนี้ door อันนี้ประตู window เอาไว้หน้าต่างอันนี้คือ rooftop คืออะไรอะ rooftop นี่คืออะไรอะ หลังคาเหรอ อ๋อ เป็นรูปลักษณะของหลังคาบ้าน โอเค I see อันนี้คืออารมณ์เป็นแบบผ้าม่านนะคะ ครู อันนี้คือสระว่ายน้ำ อีดอก สระว่ายน้ำซื้อเลยค่ะ ซื้อแล้วเราต้องกดตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะเป็นกระเป๋าของเรา ถูกไหม อันนี้คืออะไรอะ room อันนี้คือของตกแต่งในห้องนะคะ living room bedroom ห้องนอน kitchen room ห้องครัว แบบ bathroom ห้องน้ำ dining อันนี้คือเกี่ยวกับพวกโต๊ะเตียงอะไรอย่างนี้เหรอ study room ยิม นี่ยิมเหรอ อุ้ยมียิมด้วย outdoor ก็คือตกแต่งข้างนอกสวนอะไรอย่างนี้นะคะ แก ไม่ใช่ outdoor แบบนั้นนะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ เฮ้ย ผิดก่อน อันนี้ไม่ใช่ละ feature อันนี้เป็นเกี่ยวกับโต๊ะเตียงอะไรอย่างนี้เหรอ เฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า พวกนี้เป็นเกี่ยวกับพวกเฟอร์นิเจอร์ในบ้านนะคะ เห็นไหมอุ้ยมีเครื่องซักผ้าด้วย อุ้ยอีดอกกูจะแต่งบ้าน กูจะไม่ไปเก็บเลเวลแล้วนะคะแก Chapter 1 Basic อันนี้คือการเรียนรู้เนาะ โอ้ยมันนางก็มีไกด์อยู่ไม่ยาก ไม่ยาก โอเค มี remove มี clear reset นะคะ อ่ะ ตอนนี้ฉันซื้ออ่างน้ำแล้วว่ะ แล้วอ่างอาบน้ำฉันไปอยู่ เอ้ย ไอ้นี่ฉันไปไหนอะ อยู่ตรงไหนวะ เราก็ต้องทำยังไงต่อ แล้วเราต้องตั้งยังไงอ่ะ อ๋อ มันเป็นไอ้นี่ มันเป็นสระน้ำ โอเค I see I see เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเค เลื่อนตรงนี้นะคะ เวลาจัดบ้านเนาะ พลูปะ นี่ไง อ่ะ ซื้อเลยนะคะ แล้วนางก็บอกว่าให้เราเนี่ยทำการเลือกพื้นที่นะคะ ว่าเราจะเอาสระว่ายน้ำไปตั้งไว้ตรงไหนเนาะ อันนี้เจ๊จะทำแบบคร่าวๆให้ดูก่อนแล้วกันนะคะแก เอาประมาณตรงนี้แล้วกันเนาะ ตรงนี้ Swimming pool cannot place the one tier floor ต้องอยู่ชั้น2เหรอ อ๋อ มันต้องอยู่ชั้น2คุณผู้ชม โอ้ยแก มันต้องอยู่ชั้น2อะสระว่ายน้ำอะงั้นเดี๋ยวเราก็ แป๊บหนึ่งนะ เราทำสระว่ายน้ำในห้องน้ำเลยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่ไงห้องน้ำนี่ไง นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวเจอกูเจอละ อีหอยหลอดมา แกล้งซื้อได้ไหมอะแกล้งซื้อก่อนก็ได้ค่ะ เอาสักอันนี้อ่ะ160สมมตินะ สมมติแกล้งๆ แล้วเราก็กดอะไรอะ confirm นี่ไงมันก็มาแล้วนี่ไง นี่ไงได้แล้วนี่ไง นี่ไงแกโอ้ยได้แล้วนี่ไงอุ้ยลงไม่ได้คุณผู้ชมลงได้แค่เนี้ยเฮ้ยนี่ไงมันต้องสร้างสระให้มันใหญ่กว่านี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเพื่อที่เราจะได้แบบ เฮ้ยมีสระว่ายน้ำด้วยแต่ต้องอยู่ชั้น2อ๋อโอเคเข้าใจแล้วไอซีแล้วถ้าเราจะเก็บสระน้ำออกเราต้องทำยังไงคะ คืออันนี้คือทุกคนเปิดเข้ามาดูอาจจะงงว่ามันเป็นเกมอะไรนะคะจริงๆมันไม่ใช่ Dragon Raja แต่มันเป็น The Sim นะคะแก Move ได้นี่ไง เอาไปมุมห้องก่อนนี่ไง ก็ประมาณนี้ค่ะนะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่านะคะแก เอาละค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะแกค่ะเก็บกับไกด์การสร้างบ้านนะคะแกก็สร้างแบบนั้นนะคะสร้างงงๆอยู่นะก็ลองเข้าไปเรียนรู้ดูไม่ยากก็มารีวิวให้ดูกันแกโอ๊ยเกมนี้มี community เยอะมากเลยอะเราได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าเซิร์ฟแม่มีระบบเลี้ยงลงเลี้ยงลูกอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะคะมีลูกมีหลานด้วยอะเอาเข้าไปเอาให้มันเต็มที่ไปเลยจ้าจ้ะ สำหรับคลิปหน้าเจ๊มีอะไรเด็ดๆดีๆก็อย่าลืมกดติดตามรับชมกันนะคะแกขาอดใจรอนิดนึงเนาะเซิร์ฟซีใกล้เข้ามาแล้วคุณผู้ชมอีกไม่นานนะคะแกเกมนี้ยิ่งเล่นนานคอนเทนต์ยิ่งเยอะความมโนยิ่งเยอะระบบเยอะเวอร์นะคะเคลียร์เกมอื่นออกไปได้เลยนะคะแกไม่ใช่ว่าเกมนี้ดีสุดจนต้องลบเกมอื่นนะแดกพื้นที่เยอะสุดอีเด้อ <laughs> มีเกมนี้เกมอื่นไม่ต้องลงค่ะ7 จิก8 จิกคือลงไปเลยคือคุณผู้ชมค่ะโอเคนะคะแกสำหรับวันนี้เกก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อ่ะต้องจบด้วยการแบบบ๊ายบายทุกครั้งเลยนะคะแกค่ะแต่ถ้าบ๊ายบายกูอยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะแก เอาท่านี้ก็แล้วกัน